อัปปมาเทนะอันนวังคนจะข้ามห่วงน้ำใหญ่ ข้ามมหันนบได้ด้วยความไม่ประมาท ถ้าผู้ประมาท บ่สามารถไปใช้ได้ดอก ความไม่ประมาทนี่แหละ ทำให้เราไปสู่จุดหมายได้ ทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ ถ้าโยม เหตุธุรกิจการงาน ถ้ามีความประมาทในธุรกิจการงาน บ่มีทางที่จะได้กำไรบ่มีทางที่จะประสบผลสำเร็จมีแต่ขาดทุน เพราะอย่างเพราะความประมาท ความเลินเล่อไม่ใส่ใจ มอบหมายวางธุระให้กับคนที่ไม่มีความชำชำนิชำนาญ หรือ ถ้าโยมประมาท เมื่อมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้น อาตะอ่อนว่อนให้ผู้นั้นอาตะให้ผู้นี้มาซอย เป็นอย่างผู้ใหญ่บ้านจังบ่มาเบิงเป็นอย่างอบตจังบ่มาเบิง บ่มาซอย นั่นแหละคือเราประมาทเรารอ รอให้คนอื่น มาช่วยเราเราไม่ช่วยตนเอง พระเจ้าว่าอย่างไหน อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะมาช่วยเราได้ ในเบื้องต้นต้องช่วยตนเองก่อน ซอยเจ้าของซะก่อนผู้อื่นนั้นเขาจึงถึงมาซอย ถ้าเรามี ความเพียรความพยายามแล้วคนอื่นเขาเห็นเขาเข้ามาช่วย ความไม่ประมาทนั้น ก็คือความมีสติในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะในหน้าที่การงานต่างๆเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่บ่มีสติในการดำเนินงาน ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่เดี๋ยวก็ถือเขาลองเลียนไป เดี๋ยวถือเขา หาเรื่องใส่ แต่เพราะมีสติทำอะไรด้วยความรอบคอบ ไม่ได้ ช่อลาภบังหลวงไม่ได้ทำสิ่งที่ผิด ทั้งจารีตประเพณีผิดทั้งกฎหมายผิดทั้ง ศีลธรรมก็ไม่ต้องเกรงกลัวว่าคนอื่นก็จะมาใส่ร้ายมา หาเรื่องใส่ ทีนี้ถามว่า ความไม่ประมาทนั้น บ่ประมาทได้อย่างแน่ ประการแรกท่านบอกว่า บ่ประมาทในเวลา เวลาก็อย่าประมาท โอ้ยยังเศร้าอยู่บ่ลุกดอก เป็นคือประมาทนี้ เศร้าอยู่โอ้ยอย่าเฝ้าเนาะนอนจะตื่นสักก่อน พอตะเวนขึ้นไปแน่แล้วโอ้ยสวยแล้ว เดี๋ยวมือใหม่ก็เฮ็ด นี่เรียกว่าประมาทในเวลา ก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปไม่ทำสิ่ง โน้นไม่ทำสิ่งนี้ ท่านบอกว่าผู้ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเนี่ย ประโยชน์มันก็ย่อมเลยล่วงเลยบุคคลนั้นไป แทนที่งานการสิแล้ว ก็บ่แล้ว ก็เดินว่าผัดวันประกันพรุ่ง อาตมาเชื่อว่าญาติโยมสาธุชนที่นั่งอยู่นี่ ก็คงจะไม่มีใครประมาทในเวลาเวลาหรอก ลังเทือลังที่นี่บางคนไปเที่ยวมาสามมื้อก็บ่เฮ็ดเวียกแต่มันจะบอกว่าประสบผลสำเร็จได้ยังไง ไม่มีทางสำเร็จ ผู้เฒ่าเพิ่นสอนว่าอย่างไรเห็น ลุก เดิกตื่นเช้า เอาเป่าไฟ แต่ทุกเมื่อนี่ วัยรุ่นยุคใหม่มันกันตะเว้นบ่ขึ้นก็บ่ลุกแล้ว อันนี้เรียกว่าประมาทในเวลา ประการที่สอง ประมาทใน วัย โอ้ยตอนนี้ยังหนุ่มยังสาวอยู่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ติดเดี๋ยวค่อยเฮ็ดนั่นเดี๋ยวค่อยเฮ็ดนี่ ยังบ่ทันได้ถึงเวลา ปล่อยล่วงการผ่านวัยไป สมัยก่อน เรามักจะคิดว่าเออ ต้องไปเรียน ให้จบค่อยก่อนค่อยมาทำการทำงาน ทุกเมื่อนี่ว่าท่านอยู่ท่านกินเลย ไปมาหาเงินเป็นว่าเรียนให้จบซะก่อน ก่อนจะเรียนจบกับบุญและอายุเศร้ากว่า แต่ทุกวันนี้ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ โลกมันหมุนเร็ว ทุกวันนี้ ในขณะที่เรียนก็สามารถที่จะหาเงินได้ ถ้าผู้ใดมีปัญญาเด้ มีปัญญาสามารถจะหาเงินได้ตลอด เพราะฉะนั้น วัย วัยแรกเราควรจะทำอะไร ปฐมวัย ศึกษาหาความรู้หาวิชาความรู้ใส่ตัว มัชฌิมวัยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวให้เป็นหลักปักฐาน ปัจฉิมวัย รีบเร่งในการ สั่งสมอบรมบุญบารมี ให้เกิดขึ้นกับตนเอง นี่คือวัย ประการต่อมาชีวิต ประมาทในชีวิต ลางครั้งลางเทือลางที่เฮาประมาท ประมาทในชีวิตนั่นก็คือหมายความว่า ลางเทือลางที่เนี่ยคือเสียจังกับของสิบ่ตายนี่ ขับรถขับเรือไปน้ำทีน้ำทาง โดยเฉพาะวัยรุ่น บิดจน สุดเข็มไหม ลางเทือลางที่ เขานั่งขับเจ้าของกันนอนขับเอา มอเตอร์ไซค์ อันนี้คือประมาทในชีวิต ประมาท ว่าเจ้าของสิบ่ตาย บ่ตายง่ายดอก ถ้าเราประมาทอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการในหน้าที่การงานได้